Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ใน Factory Town เป็นเลเวล 3 แล้ว เลเวล 3 เนี่ย ไอ้นี่มันไปขนอะไรมาวะเนี่ย อ๋อ ไปหาปลามา เริ่มจากหมู่บ้านชาวประมง <laughs> เงื่อนไขของวันนี้ ก็คือ Tech Level 5 ต้องมีไม้ มีเหมือง มีเหมือนกับ เป็นบ้านชาวประมง ไอเทมที่ต้องสร้างคือมี Fish Stew อันนี้เป็นสายพานเหล็ก แล้วก็ รางรถไฟเหล็ก Tech Level นี่ก็ต้องมีรางรถไฟใช่ไหม โอเค สิ่งที่ผมต้องทำใน part นี้เหรอ ผมจะยังไงดี ผมจะไปทำยังไงเดียว ผมจะมอบหมายให้แต่ละเกาะ ผลิตอย่างใดอย่างหนึ่ง ดีไหม แล้วก็ส่งของมาที่ศูนย์กลาง นี่คือเกาะศูนย์กลาง อย่างนั้นดีกว่าเนาะ อย่างอันนี้นี่คือ iron นี่คือ iron deposit มี coal ให้ด้วยแสดงว่าอาจจะต้องแบบ ทำให้เป็นเหมือนกับให้เป็นเหล็กแท่งก่อนหรือเปล่า อุตสาหกรรมเหล็กอาจจะอยู่ที่เกาะนี้ อันนี้เป็นอุตสาหกรรมอะไรดี ไม่มีอะไร เหล็กมีอยู่เกาะเดียว เท่าที่เจอนะ เท่าที่ดูตอนนี้นะ โอเค เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คืออุตสาหกรรมเหล็กเกาะนี้ ก็คืออันนี้เราจะสร้างเป็นเมืองใหญ่ ถ้าเราจะสร้างเป็นเมืองใหญ่ เราก็ต้องมี ขออนุญาตจัดเรียงใหม่นะ เดี๋ยวผมขอตัดไปแป๊บนึง โอ้ ตอนนี้ก็อุตสาหกรรมไม้ของผมนะครับ ก็เสร็จไปในระดับหนึ่งก็คือ ผมจะให้ Forester นะครับ ตัดไม้ สองโรงนี้ ส่งมาที่นี่ ส่งมาที่ Lumber Mill นะครับผม มีหลังนี้ผลิตกระดาษ ส่งไปที่โรงเรียน ส่วน สองหลังนี้จะผลิตแพลงก์ มีส่วนหนึ่งส่งมาที่ เวิร์กช็อปอันนี้เพื่อ ผลิตสายพาน โอเค แล้วก็ splitter ตรงนี้แบ่งมาผลิตล้อ แล้วก็ล้อนี่ก็ เก็บไว้บางส่วน บางส่วนก็ส่งไปขาย plank ก็เช่นกัน เก็บไว้บางส่วน แล้วก็ส่งไปขาย แล้วก็ผมค้นพบว่านี่ Forester เนี่ยสามารถเก็บผลไม้ได้ด้วยนะ แต่ว่าจะเก็บแอปเปิล แพร แล้วก็แก้วมังกร องุ่นอะไรเงี้ยไม่เก็บ องุ่น ใช่ เรือประมง ผมย้ายท่ามาไว้นี่ ให้มันเอาขึ้นสายพานเลย แล้วก็ส่งไปที่ตลาด แล้วผมก็ไปนั่งคิดเมื่อคืนนะว่า ไอ้สายพานเนี่ย มันน่าจะแบบซ้อนกันได้หลายชั้นน่ะ ผมก็เลยลองดู นี่ มันจะได้ไปทางเดียวกัน มันเหมือนกับจะทำให้มันดูมีระเบียบอ่ะ ไอ้นี่ก็เหมือนกันอาหารเนี่ย ผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ อาหาร <laughs> มันดูไม่สวยยังไงไม่รู้ แต่ก็โอเคแหละเนาะ แล้วปลาเนี่ย มันไหลไปตามรางไอ้นี่ไม่ได้นะ ต้องเป็นผลไม้หรือว่าไม้เนี่ยไหลตามรางได้ แปลกเนาะ บางอย่างของบางอย่างไหลตามรางได้ บางอย่างก็ไหลไม่ได้ ไอ้พวกนี้เลยว่างงานเลยเนี่ย ดู มีแต่ระบบอัตโนมัติ ตรงนี้จะเป็นอุตสาหกรรมไม้ แล้วเดี๋ยวจะมีหิน พวกอาหารเนี่ย นี่ไง แพร เดี๋ยวจะเอา forester มาตัด พวกอาหารเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้มาทางนี้ดีกว่า เนาะ เดี๋ยวไอ้องุ่นนี่ก็ไม่ต้องมี ปลาเนี่ย เดี๋ยวผมให้มาขึ้นท่าตรงนี้ดีกว่า เนี่ย ใกล้กว่า แล้วก็ส่งมารวมกันตรงนี้เป็นเหมือนกับ เป็นศูนย์กลาง ตลาดอาหาร <laughs> เพื่อจะส่งมานี่ทีเดียว มันจะได้สวยๆ เมืองมันจะได้สวยๆอ่ะ เอาไว้ก่อนละกัน งั้นเดี๋ยว ผมอัปเกรดบ้านก่อน โอเค อัปเกรด population ด้วย แล้วผมก็จะสร้างบ้านเพิ่ม เฮ้ย มันถึงไหมเนี่ย ตลาด โอเค ถึงเนาะ ผมจะให้มันที่นี่เป็นศูนย์กลางไง ต่อไปผม ลบเลยดีกว่าเนาะ ลบไปเลย โอเค ไอ้นี่ก็ ว่างงานไว้ก่อน <laughs> ไอ้นี่ก็ว่างงานไว้ก่อน อาหารต่อไปก็ไม่ต้องมี เดี๋ยวผมให้มันเข้าทางนี้เลยดีกว่า ลูกแพรใช่ไหม งั้นก็ใช้ Forester เดี๋ยวดูนะ Forester นี่ไง นี่ให้เก็บลูกแพร แล้วก็จะส่งมา นี่ นี่ออกมา โอ้โห ปุ๊ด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  นี่ เฮ้ย จะให้เข้าตลาด โอเค นี่ เข้าตลาด <laughs> เป็นไง <laughs> ต่อไปเป็น ตรงนี้ผมจะทำโรงงานขนมปังดีกว่า เฮ้ย ความสุขเพิ่มอีกแล้ว อย่างไวอ่ะ งั้นก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มใช่ไหม ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ดีไม่ดี นี่ มีทางเดินสักรอบบ้านสักหน่อยนึง อันนี้เลเวลบ้านเลเวล4แล้วนะ ก็คือบ้านที่สร้างมาตั้งแต่ตอนที่ผม ตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ มันก็เลเวล4แล้ว ไอ้นี่เดี๋ยวก็มันคงจะค่อยๆพัฒนาใช่ไหม โอเค มันต้องมีที่เพิ่มความสุขให้ชาวบ้านเนี่ย มันต้องมีอะไรอีก อ๋อ ทาวเวอร์ยัง โอ้โห เดี๋ยว ยังไอ้นี่อยู่ ยังล็อกอยู่ โอเค ฟาร์มเหรอ เฮ้ย เราปลูกได้นี่หว่า พวกเนี้ย ใช่ไหม ผมจะส่งมาทำไมเนี่ย ให้ไกล ช่างมันเถอะ ส่งมาแล้ว ต่อไปผมจะ <laughs> ขอดู quest กันนะ มันมีแต่แบบ เกี่ยวกับไอ้นั่นทั้งนั้นเลยว่ะ <coughs> Tech level 4เนี่ย ก็คือต้องทำโค้ด กับไม้ใช่ไหม ไม้หิน แต่อันนี้น่าจะง่ายกว่านะ plank เนี่ย plank กับหินใช่ไหม โอเค เผื่อคนจะเดินออกมา แล้วเราก็ มันสร้างด้วยเวิร์กช็อปใช่ไหม กด Q อะไรนะ ผมจะทำอะไรวะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันยังไม่ได้วิจัย โอเค งั้นก็เตรียมไว้ก่อนละกัน เนาะ เตรียมตัวไว้ก่อน คนงานคนเดียวแล้วกันเนี่ยเก็บหินใส่ โอเคอันนี้จะเป็นโรงงานแต่ว่าผมต้องวิจัยก่อนวะเอ้ย วิจัยอะไรวะ อันนี้นี่ research ให้หมดเลยแล้วกันเนาะ เอาให้หมด kitchen มาแล้ว โลจิสติก อันนี้คือให้เลี้ยวใช่ไหม โอเค นี่เรือ corn bonus เพราะว่า <laughs> โรงงานกระดาษอัตโนมัติน่ะมันก็เลยได้แต้มเร็ว โอเคได้มาแล้วนี่ wooden โอเคเลย ผมก็จะ สร้างกล่องตรงนี้ ให้มันเอาเข้ามาเลย ที่จริงผมใช้ ไอ้ผ้านี้ได้แล้วนะเนี่ย แต่ว่ายังเป็นไม้มันน่าจะเร็วขึ้นน่ะถ้าใช้สมมุติว่า ใช้สายพานผ้าหรือว่าสายพานเหล็กอะทางมันน่าจะเร็วขึ้น เหมือน Factorio เนี่ยก็คือพอ สายพานที่ดีขึ้นมันก็จะเร็วขึ้นด้วยประมาณนั้น3กล่องนี้ก็ได้60อะน่าจะพอ25ต่อไปเป็น เราต้องไปทำผ้าก๊อซมาก่อน จะสร้างทำไมเนี่ย โอเค <laughs> ผ้าก๊อซ ผ้าก๊อซผ้าก๊อซอยู่ตรงนี้ โอ้แต่ไม้อยู่ไกลว่ะ ต้องให้ไม้ส่งมาจากทางนี้ เพราะผมจะทำแพลงแยกกันไปเลยนะไม่เกี่ยวกับจุดเก่าแล้ว cotton ก็ต้องเป็น เวิร์กช็อปใช่ไหม เวิร์กช็อป ผลิตผ้าก๊อซ อันนี้ก็เป็นสายพานส่งมา นี่ เอ้ยผมเปลี่ยนสายพานดีกว่า จะลองใช้ สายพานอีกแบบดูนี่สายพานผ้าเนี่ย ผมทำยังเอายังนี่วะ <laughs> ละเมออะไรวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยน้ำตาลว่ะ มีน้ำตาลด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องใช้น้ำตาลหรือเปล่าเนี่ย ต้องมีปลา อันที่สองมันคืออะไรไม่รู้มีมะเขือเทศด้วยว่ะ มะเขือเทศนี่ไง ต้องให้มันส่งมา วุ่นวาย แล้วก็จะเอา แล้วก็ให้มันส่งมาดื้อๆอย่างนี้เลยอะ หรือจะให้รถมาส่งดีวะ ถ้ารถมาประโยชน์ของรถนะก็คือ มันจะไม่ขวางทางไง รถมันก็จะวิ่งมา แต่ถ้าเป็นไอ้เนี่ยถ้าเป็นรางแบบนี้มันจะขวางทาง ผมจะให้รถขึ้นไปส่งดีกว่าโอ้โหนี่มันจะขึ้นไงวะเนี่ย มันจะได้ส่งเป็นสายพานขึ้นมา โอเค อันนี้ตรงนี้จะเป็นโรงงานทำ สายพานผ้านะ ซึ่งจะตั้งอยู่ ตรงไหนดีตั้งอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี้หยิบล้อมาส่งที่นี่ อันนี้ก็ทำสายพานผ้า ส่วนอันนี้ก็ฟลิปเข้าไปไอ้ splitter เข้าไป โอเค ได้แล้วได้แล้ว ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ก็ให้มัน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นสายพาน ส่งมาที่กล่อง <laughs> ต้องสร้าง2กล่องเพราะว่ามันเอา25ไงกล่องหนึ่งมันได้แค่20โอเค นี่คือ หมู่บ้านกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะโอ้ยแม่งกลายเป็นกรอบเลยอะ <laughs> เนี่ย นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวถ้า อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าต่อไปมันจะทำอะไร ไอ้นี่เดี๋ยวนะไอ้นี่ต้องใช้ปลาทอดใช่ไหมต้องมีคิทเช่นกัน งั้น ผมมาทำท่าเรือตรงไหนดีวะ ปลาอยู่ตรงนี้ ท่าเรือตรงนี้ก็ได้มั้งเนาะ ทำปลาทอดส่งไป ปลาทอด ทำตรงไหนดีว่าปลาทอดเนี่ย ให้ส่งปลาไปที่โรงงานเลยอะ ตรงนี้เอาไว้ขยายเมืองอะผมไม่อยากสร้างใกล้เมืองมาก บ้านสร้างได้อีก2หลังนี่ว่า town center ผมคิดผมว่ามีอันเดียวก็พออะ โหนี่เลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวล5กินแอปเปิลเป็นอาหาร <laughs> เพราะมีแอปเปิลอย่างเดียว แล้วไม่กินลูกแพรกันเหรอ เหมือนกับลูกแพรมันส่งมาไม่ทัน <laughs> พอลูกแพรมาแม่งขายกินหมดเลย งั้นก็เพิ่มคน เฮ้ยคน2คนพอ ทางนี้แล้วกัน สองหลัง ทางเดิน เอา เออ <laughs> โอเค เฮ้ย นี่อะไร อ๋อ ใช่ใช่ มันจะมีลักษณะพิเศษ เหมือนกับเป็น specialty อ่ะ เป็นบัฟอ่ะ เออ อันนี้เงื่อนไขคือมี Forester สองหลังนะ Town Center Level 4 ถ้าสมมุติว่าใช้แล้วเนี่ย มันจะ double ทำของเนี่ยมันจะ double ออกมา double double เอ้า ได้แล้วนี่ นี่ไง ต่อไปเป็น Metallurgy ก็คือเทคโนโลยีเหล็กอะ นี่ไง Fishery อันนี้คืออะไร Medicine อ๋อ อันนี้เป็นอะไรห้องสมุดเหรอ โอ้ ไหน Research เลย โอ้ อันนี้ต้องใช้อะไรเนี่ย Nature Research Point นี่ไง Unlock ความรู้เรื่อง Nature Resource Point นี่มา โอ้ย มีอุปกรณ์ด้วยป่ะ เอ้ย วากอนมาแล้วเว้ย คาราวาน คาราวาน อันนี้ด้วย อ่ะ คาราวาน อ้าว <laughs> ไอ้500 โอเค ต่อไปผมต้องทำเป็นเลเวล5ใช่ไหม โอ้ ต้องใช้เหล็กว่ะ โอ้ ใช้เหล็กอย่างเยอะเลย งั้นก็ต้องไปทำที่เกาะที่ผมบอกอะว่าผมจะเป็นเกาะสำหรับทำเหล็กนะ คนงานไปเก็บหินหน่อย ส่งที่ Town Center โรงหินผมยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะ โรงทำก้อนอิฐอะ ไอ้ไม่ใช่ก้อนอิฐ ไอ้ stone brick อะเนี่ยต้องทำตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ stone brick นะ มันจะงงทำไมอะ ไม่ขึ้นมาทางนี้ก่อนแล้ว ไอ้นี่ยังยืนขวางทางอีก <laughs> รั้วนี่ <laughs> เป็นสิ่งกีดขวางชั้นดีเลย ไอ้ผลไม้ขายไม่ทันแล้ววะ มันไม่มีอย่างอื่น <laughs> มันไม่มีอย่างอื่นกินกันเลยอะ เดี๋ยวนะ ผมมาปลูกแพรตรงนี้แล้วให้มันเก็บแค่โรงเดียวได้ไหม กด B ใช่ไหม ฟาร์ม farming farming เนี่ย ปลูกตรงนี้เลย และอันนี้ก็ ติ๊กสองอย่าง นี่ อย่างนี้ เฮ้ย มีแก้วมังกรด้วยนี่หว่า แล้วเมื่อไหร่มันจะออกลูกอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมจะลองดูแก้วมังกรดิ ไหนแก้วมังกร เอาปลูกไม่ได้ว่ะแก้วมังกร <laughs> เฮ้ย แล้วถ้าสมมุติว่าผมปลูกเนี่ย อย่างละต้นเนี่ย แล้วให้มันส่งไปที่ตลาด <laughs> ก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวนะ ผมปลูก นี่ เอาตรงนี้ ตรงนี้ นี่คือน้ำตาล แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็ มันขายอะไรได้บ้างวะตลาดเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูตลาดก่อน herb ก็ขายได้ herb น้ำตาล แครอท ข้าว งั้นอย่างนี้ดีกว่า มันจะได้หลากหลาย เอามาอย่างละ2ตัว ไอ้นี่มาเก็บองุ่น มาเก็บตรงนี้ดีกว่า เอา มาเก็บองุ่น ส่งไปที่ตลาด ส่วนไอ้2คนนี้มาเก็บข้าว ส่งมาที่ตลาด ส่วนไอ้2คนนี้มาเก็บน้ำตาล มารออยู่ที่น้ำตาล เพราะมันยังไม่โต แล้วก็มีอะไรอีกที่เราปลูกได้ herb อ่ะ herb โอเค ไอ้2คนนี้ก็มารอ herb โอเค มันจะได้หลากหลาย แล้วผ้าก๊อซนี่ขายได้ใช่ไหม อันนี้ มาหยิบผ้าก๊อซ ไปขาย <laughs> จะได้มีคนทำงานไง ใช่ไหม บ้านผมสร้างเพิ่มได้นี่หว่า บ้านสร้างบ้าน เอ้า อัปเกรดได้กันเว้ย โอ้ เป็น3ชั้นแล้วอะ ดูดิ happy มากๆอะคน โอ้จับจ่ายใช้สอย Town hall เอ้ย town center ผมสร้างได้3หลังนะ แป๊บเดียวเลเวล2แล้วอะโคตรไว โอเค มีอาหารหลากหลายแล้ว โอ้ย นี่ไง ความสุขเพิ่มขึ้น โอ้ย บ้านอีก6หลังเหรอ มึงจะสร้างตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน <laughs> เป็นเมืองหลวง เอ้ย แล้ว tavern ผมจะสร้างตรงไหนวะเนี่ย ลืมไปเลย tavern มันต้องเอาไว้ขาย แซนด์วิช ตรงนี้แล้วกัน ต้องลบ tavern สร้างได้ยังวะ โอ้เยอะแยะเลยเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร Smell of อ๋อ อันนี้ นี่ทำเสื้อ tavern นี่ไง เฮ้ย ต้องมี stone brick ก่อน อันนี้มันได้หรือยัง ได้แล้วนี่ อ๋อ อันนี้ทางออกเนี่ยมันได้แค่อย่างเดียวนะ งั้นเดี๋ยวนะ งั้นผมต้องลบอันนี้ก่อน แล้วก็ โอเค อันนี้ก็จะเลือกเป็นแพร นี่ไง มันจะได้ไม่ต้องแบบเปลืองพื้นที่ นี่ มันออกที่เดียว ส่วนไอ้เจ๊สองคนนี้ก็เก็บน้ำตาล เจ๊สองคนนี้ก็เก็บเฮิร์บ ไม่ใช่เจ๊แต่มีหนวด <laughs> ฟาร์มอยู่ไหนวะ ถ้าเรากลัวว่าข้าวหมดเราก็ต้องสร้างฟาร์มไว้ เราให้ไอ้เจ๊นี่หยิบข้าวจากนี่ไปส่งตลาด เฮ้ย อันนี้คาราวานได้แล้ว เอาเลย คาราวาน งั้นก็เปลี่ยนรถเนี่ย มานี่สิ ไหนลองสร้างดูสิ เฮ้ย หรือว่าเอาคาราวาน <laughs> ขนส่งผ้าก๊อซไปส่ง เนี่ย เฮ้ย สร้างไงอ่ะ เฮ้ย ต้องใช้ไม้อะไรไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวนะ ต้องไปดูในเมนูนี้ป่ะ เบอร์เกอร์ เนี่ยอะไรอ่ะ reinforced plank อุ้ย ต้องใช้ไม้เสริมเหล็กว่ะ โอเค ยังไม่มี <laughs> งั้นก็ ทำหน้าที่เดิมไป เฮ้ย tavern ผมสร้างแล้วใช่ไหม ผมสร้างยังวะ ว่าจะสร้างยังไม่ได้สร้าง <laughs> เมื่อกี้มัวแต่ ไปทำอย่างอื่น นี่ไง เอ้าทำไมสร้างไม่ได้ เอาอ๋อ จะทำ stone brick ใช่ <laughs> มั่วตลอด มีอะไรที่แบบ ติดขัดเยอะแยะไปหมด โอเค งั้นตรงนี้เป็น Stone Mansion ใช่ไหม Stone Mansion Stone Mansion ตรงนี้ ก็เป็น worker เนี่ย สองคน ขุดมาใส่ นี่ทำ brick เอามาทางนี้กัน แล้วก็เพื่อจะ ใส่กล่อง ไหนขอ copy หน่อย ใส่กล่องจากนี่เลยอะ แล้วก็ใส่ splitter โอเค มันก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะเนี่ย อันนี้คือ120แล้วใช่ไหม เอาให้ได้สัก200แล้วกัน split นี่คือโรงเก็บ ไอ้ stone brick นั่นเอง มันจะงงทำไมวะ ไปขุดตรงอื่นสิ เอ้า โค อ๋อ โคต้องใช้นี่นี่หว่า ทำปลาทอดอ่ะ เฮ้ย นี่มันเหล็ก โคอยู่นี่ งั้น โอ้ งั้นผมต้องทำโรงงานปลาไว้ฝั่งนี้ว่ะ เนี่ย เพราะมันมีทั้งปลาทั้งโคใช่ไหม อ้าว ลบ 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 <laughs> ลบ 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 ต้องไปทำไว้ฝั่งนู้น โอ้นี่ผมเล่นมาชั่วโมงแล้ว เอางี้ดีกว่า สำหรับเลเวล3นะครับ จบไว้ที่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผม จะมาต่อ part หน้าแล้วกันเนาะ ก็ใครสนใจก็ไปซื้อมาเล่นได้นะครับ น่าจะยังลดราคาอยู่นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย แล้วก็ เอาไว้เจอกัน part หน้าแล้วกัน สำหรับ part นี้สวัสดีครับผม